สวัสดีค่ะสวนบ้านนะบอนสีนะคะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันอังคารที่สามสิบพฤษภาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่ค้าขอเป็นวันพุธที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนั่นคือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะและสำหรับรายการในวันนี้นะคะแม่ค้าแบ่งปันบอนสีราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะคะอยากจะให้ลูกค้าใจเย็นๆค่อยๆรับชมนะคะอย่าเพิ่งหนีแม่ค้าไปไหนนะคะเดี๋ยวลูกค้าจะพลาดไม้สวยๆในราคาหลักสิบไม่รู้ด้วยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะจะมีค่าจัดส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาททุกบ้านค่ะและยังไม่พอนะคะสำหรับคลิปนี้นะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สั่งซื้อครบห้าต้นนะคะแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส เลยนะคะ และช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้นะคะ ก็ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในวันนี้เนาะมีอะไรกันบ้างไม้สวยๆต้นไหนจะถูกใจลุงป้าน้าอากันบ้างหรือเปล่าตามแอมมารับชมได้เลยค่ะ สำหรับรายการแรกนะคะแม่ค้าขอเริ่มที่ลูกไม้นะคะจะยกฟอร์มให้ชมนะคะพร้อมกับแจ้งราคานะคะสำหรับลูกไม้นะคะชุดนี้นะแม่ค้าจะใช้เป็นรหัส บี สาม นะคะอย่าลืมจดรายละเอียดนะคะรหัสไว้ด้วยนะคะถ้าต้นไหนมีชื่อนะคะแม่ค้าก็จะแจ้งไว้นะจ๊ะอย่าลืมนะคะจดลงกระดาษกันด้วยนะเวลาทักมานะคะสั่งซื้อเราจะได้สรุปยอดกันได้ถูกต้องนะคะอ่าลูกไม้รหัส บี สาม นะคะแม่ค้าแบ่งให้นะคะที่กระถางละสี่สิบบาทค่ะฟอร์มสวยๆค่ะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะจับฟอร์มกอสักสองต้นนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ และชุดนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดิแผลงแดงนะคะเน้นย้ำนะเจ้าจักรพรรดิแผลงแดงซึ่งจะไม่ป้ายนั่นเองนะคะวันนี้เป็นฟอร์มก่อนนะคะแม่ค้าเห็นอยู่สี่กระถางนะคะก็เลยจะนำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบฟอร์มกอและเลี้ยงนอกตู้นะคะต้นนี้น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะขอแจ้งราคากันก่อนนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิฟอร์มกอกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ที่สี่สิบบาทนะคะมีแค่สี่กระถางนะคะจะไม่มีจำนวนสำรองนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะแม่ค้าต้องขอโทษด้วยนะคะหากท่านใดนะคะสั่งซื้อไม่ทันจ้า สำหรับไม้กอชุดนี้นะคะมีชื่อว่าเก้าทับนะคะซึ่งเป็นเก้าทับแผลงนะคะการแผงของเขานะคะยังสวยอยู่นะแม่ค้าก็เลยจัดทำเป็นฟอร์มกอไว้ให้นะคะลูกค้านะแต่กระกระถางก็จะมีประมาณสองต้นนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แอมจะอธิบายแบบนี้นะคะเก้าทับแผลงนะคะเขายังสวยอยู่นะถ้าเมื่อไม้เริ่มโตนะคะเม็ดแดงๆแบบนี้นะคะเขาจะกระจายนะเต็มใบเลยนะคะพื้นสีแดงแบบแน่นๆเลยนะคะขั้นด้วยกระดูกเขียวนะคะแล้วก็ขอบใบเขียวนะคะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแอมจะพาไปชมตัวอย่างตอนโตนะคะของเก้าทับแผลงนะคะซึ่งแอมได้จัดทำฟอร์มกอไว้นะคะลูกค้าจะได้มีแนวทางในการสะสมเลือกสะสมกันนะคะนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะวันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะแอมให้ที่สี่สิบบาทนะคะเก้าทับแผงฟอร์มก่อนนะคะให้ไปที่กระถางละสี่สิบบาทจ้า สำหรับชุดนี้นะคะมีชื่อว่านางฟ้าจำแลงนะคะซึ่งผ่าแผงมาจากอัปสรสวรรค์พรหมพิมานทรัพย์เจริญนะคะแล้วก็นางพญานะคะรัศมีเงินนะคะต้นนี้จะแผลงมานะคะถ้าแผลงมาก็จะเรียกว่านางฟ้าจำแลงนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบจัดฟอร์มก่อนนะคะลองรับน้องไปสักหนึ่งต้นนะคะพร้อมกับไม้โทนเขียวแล้วก็โทนแดงๆหรือโทนเหลืองนะคะไปจับรวมกันนะคะจะจัดรวมกันในกระถางแปดนิ้วนะคะมีสักสามต้นก็ได้นะคะสี่ต้นก็ได้นะคะจะเป็นฟอร์มกอที่สวยเลยนะคะแม่ค้าแนะนำแล้วนะลองไปทำกันดูนะคะลูกค้าจะได้เลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะคะสนุกในการจัดฟอร์มเลี้ยงบอนสีนั่นเองนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับนางฟ้าจำแลงกระถางสี่นิ้วนะคะฟอร์มสวยๆใบดกๆแบบนี้นะวันนี้แอมก็แบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะคะที่กระถางละสี่สิบบาทจ้าสำหรับชุดนี้นะคะจะเป็นสุดรักด่างน้อยนะคะแต่ด่างนะคะวันนี้เรานำมาแบ่งได้สี่กระถางนะคะจะมีความด่างขาวแบบนี้นะคะทุกต้นทุกกระถางเลยนะคะอ่ะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับสุดรักนะคะด่างน้อยนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละสี่สิบบาทนะคะไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะลูกค้านะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะเมื่อโตไปนะเม็ดงานเม็ดสวยมากๆนะคะสำหรับสุดรักนะคะลองรับไปจัดฟอร์มกอกันดูนะคะจัดหลายๆต้นลงในกระถางแปดนิ้วหรือสิบสองนิ้วก็ได้นะคะสวยเลยค่ะจัดตกแต่งหน้าบ้านได้อย่างสวยงามนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสุดรักนะคะในราคากระถางละสี่สิบบาทค่ะต่อกันที่ลูกไม้สายหวานนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะแอมขอใช้รหัสว่า เค หนึ่ง นะคะลูกไม้รหัส เค หนึ่ง นะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะพร้อมกับชมฟอร์มสวยๆไปด้วยกันนะคะสำหรับลูกไม้รหัส เค หนึ่ง นะคะวันนี้นะแอมแบ่งปันให้ราคาหลักสิบนะคะแอมขอที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะน้องสวยมากนะสายหวานนะคะไม่ควรพลาดเลยนะเห็นไหมคะกระทบแดดช่วงเช้าคือสวยมากๆนะคะสายหวานๆนะจ๊ะต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสามารถจัดทำฟอร์มกอสักสองต้นก็สวยนะคะลูกค้านะวันนี้มีมาแบ่งสี่กระถางนะคะอาอาจจะไม่มีต้นสำรองด้วยนะคะหากท่านได้นะคะ สั่งซื้อไม่ทันแม่ค้าขอโทษด้วยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะลูกไม้รหัส เค หนึ่ง ในราคาที่ห้าสิบบาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่านิลเพชรนะคะเป็นไม้สายดำสาย dark นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบสะสมสายนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยนะต้นเล็กฟอร์มแบบนี้นะคะวันนี้ทางสวนเราเหลือแค่สี่กระถางนะคะอ่ามาแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับนิลเพชรไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะแม่ค้าขอที่ห้าสิบบาทนะคะมีสี่กระถางนะคะขอแจ้งแบบนี้นะอ่าไซส์กระถางห้าสิบบาทมีสี่กระถางนะคะส่วนด้านหลังนะเป็นไม้ไซส์ฟอร์มโตหน่อยนะคะจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะความสูงจะอยู่ประมาณที่ สิบห้า หรือ สิบหก เซนนะคะสำหรับนิลเพชรไซส์ฟอร์มแบบนี้นะแอมขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะฟอร์มแบบนี้เลยสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะรับไปขึ้นกระถางแปดนิ้วนะคะแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการไว้ด้วยนะคะนิลเพชรนะกระถางเล็กนะคะห้าสิบบาทนะกระถางฟอร์มนี้นะคะไซส์สูงขึ้นมาหน่อยเนาะแม่ค้าขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะอย่าลืมเนาะจดรายละเอียดระบุราคามาให้เราด้วยนะคะแม่ค้าจะได้หยิบและจัดสรรไม้ชุดที่ลูกค้าเลือกได้ถูกต้องนะคะหากท่านใดแอดไลน์มาได้นะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะถ้าแม่ค้าว่างจะรีบมาจัดชุดแล้วก็ส่งรูปให้ลูกค้าดูนะคะหากถูกใจนะคะก็ค่อยรับกันไปนะคะฝากไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะเป็นไม้พื้นขาวเม็ดแดงนะคะสวยมากและสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะจากเม็ดสีแดงๆนี้นะคะเขาจะมีความแบบเหมือนเม็ดกำมะหยี่นะคะตรงแดงๆเต็มใบเลยนะคะสวยมากนะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมฟอร์มก่อนนะคะซึ่งเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะลูกค้าจะได้เป็นแนวทางในการสะสมและจัดฟอร์มก่อนนั่นเองนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับพันดาวนะคะไซส์ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะมีหนึ่งต้นนะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะย้ำนะพันดาวกระถางสี่นิ้วมีหนึ่งต้นวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า นี่ก็คือพันดาวฟอร์มก่อนนะคะแม่ค้านำมาแบ่งปันนะอยากจะให้ลูกค้ามีแนวทางในการสะสมนะคะสำหรับพันดาวนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเมื่อโตไปนะเขาจะกัดเม็ดสีแดงนะคะแล้วก็จะมีพื้นกำมะหยี่นะคะสวยมากนะคะต้นนี้เริ่มฉายแววสวยแล้วนะคะสำหรับพันดาวนะคะเป็นไม้พื้นขาวนะคะพื้นขาวขอบเขียวเม็ดแดงนะคะสวยมากๆนะคะจัดทำฟอร์มก่อนเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะต้นนี้ก็เลี้ยงง่ายนะคะยังไงก็เลี้ยงรอดแน่นอนค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะจากคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสามนะคะลูกค้าอ่าแม่ค้าได้นำตัวอย่างตอนโตซึ่งเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะเมื่อโตไปนะโทนนี้จะออกโทนสีเข้มๆดำๆนะเป็นน้ำตาลเข้มเลยนะคะสวยมากนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองนะคะไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะใบเบี้ยอยู่ครบนะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะคะที่กระถางละห้าสิบบาทนะคะรับไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะคะต้นนี้นะ เป็นลักษณะทรงใบไทยนะคะก็แม่ค้าจะแนะนำแบบนี้นะจัดฟอร์มกอลงกระถางแปดนิ้วนะคะสักสามต้นเนาะมีศิลาหุ้มทองมีสุดรักนะคะแล้วก็จะเป็นลูกไม้ก็ได้นะคะสักหนึ่งต้นนะคะจัดรวมกันสักสามต้นลงในกระถางแปดนิ้วนะคะสวยเลยค่ะลองจัดกันดูนะคะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะคะศิลาหุ้มทองแอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะใบกลมๆนะคะพื้นใบสีแดงกัดเม็ดด้วยเม็ดสีขาวนะคะต้นนี้โตไปสวยมากๆนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูปนะคะตัวอย่างตอนโตของเพชรไพฑูรย์ให้ชมนะคะสวยมากค่ะใบดกนะใบหนาก้านใหญ่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับเพชรไพฑูรย์นะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในวันนี้นะกระถางละห้าสิบบาทนะคะรับไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะวันนี้แบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะวันนี้มีมาแค่สองกระถางนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะมีเพียงแค่สองกระถางนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะรายการที่น่าสะสมอีกหนึ่งรายการนะคะทรงกลมๆยับยับมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับรายการนี้นะคะจะเป็นไม้โชว์กระดูกนะคะมีชื่อว่าเอกราชนะคะสำหรับเอกราชนะถึงจะเป็นสีพื้นๆนะคะแต่ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะน้องเป็นไม้สายประกวดด้วยนะคะด้วยทรงใบนะคะรูปทรงใบเนาะน้องเป็นไม้นะคะงานโชว์กระดูกอย่างที่แม่ค้าแจ้งเนาะใบหนาก้านใหญ่ใบดกนะคะสำหรับเอกราชนะคะในวันนี้นะแม่ค้าแบ่งให้นะคะในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะถ้าชอบนะคะจิ้มเลยนะจัดรายการที่เราชอบได้เลยนะคะห้าต้นจัดส่งฟรีนะคะสั่งแบบไหนก็ได้นะคะสั่งซื้อห้าต้นขึ้นไปนะคะแม่ค้าถึงจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่ามนสวรรค์นะคะพื้นใบสีน้ำตาลอมแดงนะคะเป็นไม้งานเม็ดนะคะเม็ดแดงใหญ่และเม็ดขาวเล็กนะคะต้นนี้คือเลี้ยงไปโตสวยมากๆเนาะทรงใบกลมใบหนาก้านใหญ่นะคะลูกค้านะสำหรับมือใหม่นะคะท่านใดที่มีความสนใจอยากจะเลี้ยงบอนสีนะคะแม่ค้าแนะนำไม้โทนนี้นะคะน้องเลี้ยงรอดเลี้ยงง่ายนะคะลองรับน้องไปหัดเลี้ยงกันดูได้นะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับมนต์สวรรค์ไซส์ราคานะไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะแม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่ห้าสิบบาทจ้ารับไปเลยค่ะลองไปจัดฟอร์มกอก็ได้นะคะสักสองต้นนะคะต้นเดียวดูเหงาและโดดเดี่ยวนะคะก็รับไปสักสองต้นนะคะจับอ่าเป็นไม้คู่นะคะลงกระถางแปดนิ้วฟอร์มกอสวยๆนะคะ และบอนกาบอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าหอกสัตโลหะนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเดี๋ยวจะให้ชมตัวอย่างตอนโตกันนะคะขอเสนอรายการขายก่อนแล้วกันเนาะวันนี้นะคะหอกสัตโลหะนะคะไซส์ฟอร์มอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะความสูงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะวันนี้แอมแบ่งให้นะในราคาหลักสิบนะคะสำหรับหอกสัตโลหะสวยๆแบบนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละหกสิบบาทนะคะน้องสามารถนำไปจัดฟอร์มก่อนนะคะสักสามกระถางก็ได้นะคะเป็นบอนกาบนะจัดฟอร์มกอได้สวยงามมากๆนะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะหอกสัตโลหะในวันนี้ราคาที่หกสิบบาทจ้า และรายการนี้นะคะมีชื่อว่าด่างเกยชัยนะคะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะโทนสีออกด่างเปลือกสวยมากนะคะต้นนี้นะถ้ามีเวลาว่างนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมตัวอย่างตอนโตซึ่งจัดเลี้ยงแอมได้จัดเลี้ยงนะคะทำฟอร์มกอไว้นอกตู้นะคะสวยงามมากๆนะคะคอบอนเก่าไม่ควรพลาดนะคะสำหรับด่างเกยชัยนะคะวันนี้นะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะวันนี้มีมาแบ่งสี่กระถางจ้ากระถางนี้นะคะก็เป็นด่างเกยชัยนะคะซึ่งแม่ค้าจัดทำฟอร์มกอเลี้ยงนอกตู้นะคะการกัดสีนะคะจะมีลักษณะด่างเปลือกสวยมากๆนะคะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่นะคะลูกค้านะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะรอเขาสร้างหัวนะคะลูกค้าก็จะได้รับชมฟอร์มสีสวยๆแบบที่แม่ค้าทำอยู่นะคะอ่ะให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะด่างเกยชัยเป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะลูกค้านะรับไปจัดฟอร์มกอสักสองต้นก็ได้นะคะสวยเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับไม้ที่น่าเก็บและสะสมที่มีชื่อว่าด่างเกยชัยนั่นเองค่ะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ทรงคอมแพคนะคะมีความกัดสีชมพูนะคะแล้วก็จะออกด่างๆขาวนะคะออกด่างขาวนะคะต้นนี้นะน้องสวยมากๆนะคะแจ้งไว้แล้วนะว่าชื่อเพลินนารานะคะสำหรับวันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะทุกกระถางเลยนะคะความสวยไม่แพ้กันนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะเลือกให้นะคะอ่ะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับเพลินนารานะคะโทนสีสวยๆแบบนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะไม้สวยน่าสะสมนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับรายการนี้นะโทนสีน่ารักน่ารักน่าสะสมนะคะในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะเพลินนารานะคะ สำหรับรายการนี้นะคะเป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าพรหมณีนะคะสำหรับพรหมณีนะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งสี่กระถางเท่านั้นนะคะมากันที่ราคากันเลยนะคะสำหรับพรหมณีนะคะอ่ะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะน้องเป็นบอนกราบนะคะลักษณะการกัดสีจะออกทรงออกเปิดๆออกโทนสีชมพูโอรสนะคะสวยมากๆนะคะคอบอนกราบไม่ควรพลาดเลยนะคะพรหมณีวันนี้แบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะเป็นตับเดือนนะคะเป็นตับเดือนที่มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้คัดมาได้สี่กระถางนะคะมาแจ้งราคาพร้อมกับยกฟอร์มให้ชมนะคะท่านใดที่เกิดเดือนนี้บ้างนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะหรือท่านใดไม่เกิดเดือนนี้แต่ชอบโทนสีแดงนะคะก็สามารถเลี้ยงได้นะคะอ่ะเดือนกรกฎาคมไซส์ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะในวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะน้องเป็นไม้ลักษณะพื้นใบแดงใบหนาก้านใหญ่นะคะน้องสวยมากๆนะฟอร์มใบดกด้วยนะคะเลี้ยงได้อย่างสวยงามนะคะฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะตับเดือนนะคะที่มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า และรายการนี้นะคะจะเป็นบอนเก่านะคะมีชื่อว่าพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะจะมีความด่างด้วยนะคะะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะความด่างของน้องนะคะยืนพื้นด้วยสีแดงนะคะจะมีความด่างเขียวนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะพื้นใบจะออกมันๆแดงๆนะคะสวยมากนะท่านใดนะคะที่ชอบลักษณะทรงบอนเก่านะคะต้นนี้ก็น่าสะสมเช่นกันนะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะในวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะน้องสวยน่าสะสมนะคะหรือท่านใดนะคะชอบจัดฟอร์มก่อนนะคะก็รับน้องไปสักสองกระถางนะคะจัดฟอร์มกอขึ้นกระถางแปดนิ้วสวยเลยนะคะพระอิศวรปราบจักรวาลนะคะราคาที่เจ็ดสิบบาทจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าขวัญสิรินะคะจะมีลักษณะทรงใบไผ่นะคะการกัดสีจะออกสีชมพูบานเย็นสวยมากๆนะคะสำหรับใบไผ่นะคะขวัญสิรินะคะแม่ค้าแบ่งให้ในวันนี้นะคะให้ไปในราคากระถางละ แปดสิบบาทค่ะวันนี้มีมาจำนวนจำกัดนะคะมีมาแบ่งปันเพียงแค่ห้ากระถางเท่านั้นค่ะป้ายต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายอมตะนะคะมีชื่อว่านพเก้านะคะวันนี้คัดมาได้สามกระถางนะคะไซส์ฟอร์มอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาหลักสิบนะคะนพเก้าวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคากระถางละเก้าสิบบาทนะคะวันนี้มีมาเพียงแค่สามกระถางจ้า มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะจะเป็นยอดมงกุฎนะคะจะออกลักษณะด่างขาวนะคะวันนี้มีมาสองกระถางนะคะรับไปเลยนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคาหลักสิบนะคะสำหรับยอดมงกุฎทั้งสองกระถางนี้นะคะแบ่งให้ในราคากระถางละแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะมีมาแค่สองกระถางจะไม่มีสำรองนะคะ กันที่รายการไม้ด่างนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเรนูนครนะคะเป็นไม้ที่ทำยากอีกหนึ่งต้นเลยนะคะส่วนมากผ่ามาจะแผลงเขียวทั้งใบเลยนะคะผ่ายากจริงๆค่ะต้นนี้นะวันนี้แม่ค้านะคะนำมาแบ่งได้สามกระถางนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะป้ายขาวทุกกระถางนะคะอ่ะวันนี้นะแบ่งให้ในราคากระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะเรนูนครนะคะมีมาเพียงแค่สามกระถางนะแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อกันที่ไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะคะเป็นไม้ rare item ในปีหกห้าก็ว่าได้นะคะน้องมีชื่อว่าเมืองเกาะเกร็ดนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดนะวันนี้นะคะเพิ่งโตนะคะน้องๆทยอยโตนะคะแต่ว่าได้คัดมาได้สวยๆได้สองกระถางนะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะมีมาเพียงแค่สองกระถางนะคะวันนี้แบ่งให้ในราคา หลักสิบนะคะสำหรับเมืองเกาะเกร็ดนะแม่ค้าแบ่งให้ในราคากระถางละเก้าสิบบาทค่ะมีแค่สองกระถางหมดแล้วหมดเลยนะคะท่านใดที่สั่งซื้อไม่ทันนะคะต้องขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะจะมีความป้ายขาวทุกกระถางเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเนาะต้นนี้นะคะถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะเมื่อโตไปนะหัวแก่นะเขาจะมีความด่างจากด่างขาวก็จะเป็นด่างเอ่อจากป้ายขาวก็จะเป็นป้ายเหลืองนะคะสวยมากๆนะคะต้นนี้นะถ้ามีเวลานะคะเดี๋ยวจะพาไปชมฟอร์มกอซึ่งเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะลูกค้าจะได้มีแรงบันดาลใจในการเก็บสะสมไม้ด่างซึ่งเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะมากันที่ราคากันบ้างนะคะสำหรับเพชรสุวรรณโชตินะคะกระถางนี้ไซส์ฟอร์มสูงๆแบบนี้นะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเพชรสุวรรณโชตินะคะมีมาเพียงแค่สี่กระถางจ้า นี่ก็คือตัวอย่างตอนโตนะคะของเพชรสุวรรณโชติซึ่งแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะจากความด่างขาวนะคะถ้าเลี้ยงนอกตู้ก็จะออกลักษณะด่างเหลืองสวยมากนะแล้วก็น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะลูกค้านะฝากไม้สวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะเป็นไม้ด่างที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้อย่างสวยงามนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติค่ะ ต่อไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสวยทุกกระถางเลยเด้ออ่าวันนี้นะวันนี้นะแอมแบ่งให้ในราคาเท่าเดิมนะคะเดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ชมนะคะพร้อมกับราคานะคะองค์หญิงทอฝันป้ายสวยๆแบบนี้นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะวันนี้แอมแบ่งให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีมาห้ากระถางนะคะท่านใดที่มีงบนะคะจัดฟอร์มกอเลยค่ะสองกระถางสามกระถางนะคะน้องเป็นไม้ที่จัดฟอร์มกอได้สวยมากๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะไม้สวยๆที่น่าเก็บนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะในวันนี้นะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า มาถึงรายการสุดท้ายแล้วนะคะใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นี้นะคะปิดท้ายด้วยไม้ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะปกติเพชรติวานนท์เขาจะออกด่างชมพูด่างขาวใช่ไหมคะแต่ชุดนี้เป็นไม้แผลงนะคะซึ่งแม่ค้านำมาแบ่งปันในราคาเบาๆนะคะจะยกฟอร์มให้ชมนะพื้นใบนะคะเขาเป็นไม้พื้นใบแดงนะคะใบมันสวยเลยนะใบดกด้วยนะคะลูกค้านะสำหรับเพชรติวานนท์แผลงนะคะวันนี้แม่ค้าแบ่งให้ในราคาที่ เก้าสิบ บาทนะคะอ่ะเพชรติวานนท์แผลง เก้าสิบ บาทนะคะ สวยมากค่ะไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นะคะอย่างไรบ้างคะมีต้นไหนถูกใจกันบ้างไหมคะอย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ซื้อครบห้าต้นขึ้นไปนะคะแม่ค้าจัดส่งให้ฟรีจ้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าพร้อมโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะก็จะส่งให้ฟรีเมื่อซื้อครบห้ากระถางขึ้นไปนะคะหากท่านใดนะคะที่อาอาจจะซื้อไม่ครบถึงห้ากระถางนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะและสำหรับลูกค้าเก็บเงินปลายทางนะคะก็จะเป็นค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะและช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะเบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพื่อขอดูรูปต้นไม้นะคะลูกค้านะฝากรายการสวยๆใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ชอบฟอร์มก่อนนะคะก็รับไปนะคะช-ชนิดละสองกระถางก็ได้หรือชนิดละสามกระถางก็ได้นะคะรับไปจัดฟอร์มก่อลงกระถางแปดนิ้วหรือสิบสองนิ้วนะคะประดับหน้าบ้านสวยๆกันนะคะลูกค้านะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าต้องขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีจ้า